อารยธรรมกรีกโบราณเนี่ยเป็นอารยธรรมเริ่มแรกนะครับในการแสวงหาความรู้หรือความจริง สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์ดร.อัครพลเอียวรัตนวดีนะครับหรืออาจารย์อู่นะครับวันนี้เราก็จะมาพบกันในรายวิชา PSB 204 นะครับรายวิชารัฐศาสตร์แนวภายหลังสมัยใหม่นิยมนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อการวิเคราะห์ทางรัฐศาสตร์ตามแนวคิดสมัยใหม่นิยมนะครับผมหรือว่า Modernism นั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับอาจารย์ก็อยากจะขออธิบายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของความรู้กับแนววิชาการรัฐศาสตร์สักนิดนึงนะครับเพราะว่าการพัฒนาทางความรู้นะครับจะควบคู่กันไปกับการแสวงหาความจริงในเชิงรัฐศาสตร์นะครับวันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ทางรัฐศาสตร์ตามแนวความคิดสมัยใหม่นิยมเนี่ยหรือว่า Modernism เนี่ยเราก็จะได้ทำความเข้าใจว่ากระบวนการในการหาความรู้ในแบบตามแนวคิดสมัยใหม่นิยมเนี่ยมีอิทธิพลหรือมีแนวความคิดในเชิงประวัติศาสตร์มาได้อย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับอยากให้เราจินตนาการว่ากระบวนการในการสร้างความรู้ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับอารยธรรมมนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นในอารยธรรมตะวันตกหรือตะวันออกนะครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาบรรยายให้พวกเราเห็นความก้าวหน้าทางความรู้นะครับจากแนวอารยธรรมตะวันตกนะครับตั้งแต่เราลองจินตนาการว่าในช่วงระหว่างนะฮะ200 ปีก่อนนะครับก่อนคริสตกาลนะครับถึงราวศตวรรษที่4เนี่ยอาณาจักรโรมันเนี่ยเรืองอำนาจอยู่นะครับกระบวนการในการแสวงหาความรู้หรือว่าทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางรัฐศาสตร์ในช่วงสมัยนั้นนะครับยังเรียกว่ายังไม่ค่อยมีการพัฒนาในเชิงความคิดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอะไรพอพวกเราพอจะทราบไหมครับพวกเราอาจจะไม่แน่ใจว่าเรียนประวัติศาสตร์ของโลกมาบ้างหรือเปล่านะฮะแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของโลกนะครับเพราะว่ากระบวนการในการแสวงหาความรู้หรือความจริงนะครับเกี่ยวข้องกับอารยธรรมของมนุษย์ทั้งสิ้นอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าอารยธรรมกรีกโบราณเนี่ยเป็นอารยธรรมเริ่มแรกนะครับในการแสวงหาความรู้หรือความจริงแต่หลังจากภายนั้นเนี่ยอาณาจักรโรมันนะฮะเรืองอำนาจขึ้นมานะครับการแสวงหาความรู้หรือว่าความจริงในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ได้มีการพัฒนาต่อจากอารยธรรมสมัยกรีกโรมันสักเท่าไหร่นะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับก็คือในช่วงศตวรรษที่ 8 ถึงศตวรรษที่ 11เนี่ยหน้าที่ส่วนใหญ่ของการพัฒนาองค์ความรู้และวิทยาการทางวิทยาศาสตร์นะฮะตกเป็นของปัญญาชนชาวอาหรับนะครับซึ่งไม่เพียงที่จะรักษางานเขียนทางวิทยาศาสตร์ของกรีกโบราณไว้เป็นจำนวนมากเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังแปลภาษาอาหรับเก็บไว้ด้วยเห็นไหมฮะว่าจะมีกระบวนการที่เรียกว่านำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้แต่ว่าคราวนี้ทำไมอาจารย์ถึงเอาเรื่องกระบวนการหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาพูดกับเรานะครับเพราะว่าแนวความคิดสมัยใหม่นิยมเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับแนวคิดทางวิทยาศาสตร์เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าต่อไปว่ามันมีความเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกันยังไงนะฮะถัดจากเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าช่วงศตวรรษที่ 8 ถึงศตวรรษที่ 11 เนี่ยคือเป็นยุคกลางนะฮะหรือเรียกว่ายุค Middle Age นะฮะเป็นช่วงที่การแสวงหาความรู้เนี่ยจะยึดโยงนะฮะหรือการ หาแสวงหาความจริงจะยึดโยงกับอำนาจสูงสุดของพระผู้เป็นเจ้า พวกเราพอจะนึกออกไหมฮะไม่ว่าอำนาจหรือว่าความเชื่อบอกเราว่าความจริงนั้นคืออะไร เราก็ต้องเชื่อแบบนั้น 100% เราไม่มีทางสามารถพิสูจน์ได้จากกระบวนการที่มีความน่าเชื่อถืออย่างวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องในการวิเคราะห์ทางรัฐศาสตร์ได้เลยในสมัยนั้นนะครับแต่ยุคสมัยใหม่นิยมเนี่ยมันเกิดขึ้นนะฮะพร้อมๆกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่ปรากฏให้เห็นได้ชัดนะฮะจนเรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์เลยทีเดียวนะครับในแท้จริงในศตวรรษที่ 17 นะฮะมีการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์แก่นของมันจริงๆก็คือเรื่องของความเป็นเหตุและผลที่เรานำมาใช้ในการอธิบายปรากฏการณ์ทางสังคมนะครับในที่นี้รวมไปถึงอธิบายปรากฏการณ์ทางการเมืองด้วยนะครับเราก็จะมาดูกันนะฮะว่าการวิเคราะห์ทางรัฐศาสตร์แนวความคิดในสมัยใหม่นิยมหรือ Modernism เนี่ยจะมีอิทธิพลซึ่งได้รับแนวคิดพื้นฐานนะครับมาจากแนวคิดที่เรียกว่าแนวคิดปฏิฐานนิยมพวกเราอาจจะไม่เข้าใจคำว่าปฏิฐานนิยมซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับปฏิฐานนิยมหรือ positivism เนี่ยมีลักษณะสำคัญด้วยกัน2ประการเดี๋ยวอาจารย์จะชี้ให้พวกเราเห็นว่าทำไมแนวคิดปฏิฐานนิยมเนี่ยถึงเป็นแนวคิดพื้นฐานในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วแนวคิดในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงอะไรกับแนวคิดของรัฐศาสตร์ภายในสมัยนิยมนะครับประการแรกแนวคิดเกี่ยวกับปฏิฐานนิยมเนี่ยกำลังบอกแล้วว่าปรัชญาทางวิทยาศาสตร์นะครับสำนักนี้เนี่ยมีความคิดแบบประจักษ์นิยมนะครับหรือ empiricism นะครับและนักปฏิฐานนิยมหรือ positivist เนี่ยจะเชื่อว่าความรู้นะฮะได้มาจากประสบการณ์นะฮะประสบการณ์ที่นี้คืออะไรเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายขยายความให้พวกเราฟังนะครับเรื่องประสบการณ์เนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับสิ่งที่ดำรงอยู่หรือปรากฏอยู่ในขณะนั้นหมายความว่าวันนี้อาจารย์เดินไปเห็นว่ามีรถประจำทางสายอะไรบ้างหยุดที่หน้ามหาวิทยาลัยนะครับอาจารย์ก็สังเกตเห็นว่ามีรถประจำทางสาย 24 36 48 ผ่านหน้ามหาวิทยาลัยอาจารย์ก็เห็นว่ามีรถประจำทางทั้ง3สายเนี่ยวิ่งผ่านหน้ามหาวิทยาลัยอันนี้ก็ถือเป็นตัวอย่างของประสบการณ์รูปแบบหนึ่งที่อะไรฮะที่มนุษย์เข้าไปเจอโดยตรงถูกไหมฮะอันนี้หมายถึงรวมถึงประสบการณ์ในชีวิตของนักศึกษาเองหรือว่าสิ่งต่างๆที่นักศึกษาได้เรียนรู้มาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ในชีวิตของนักศึกษาทั้งนั้นนะครับดังนั้นเนื้อหาของศาสตร์นะฮะที่ถูกต้องตามแนวคิดนี้จะถูกจำกัดขอบเขตเป็นเรื่องที่ศึกษาได้จากประสบการณ์โดยเฉพาะเท่านั้นถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งอะไรที่เราไม่ได้ประสบพบเจอหรือเป็นประสบการณ์ของเราเนี่ยเราอาจจะไม่ได้นับว่าเป็นความรู้ในเชิงปฏิฐานนิยมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างมาดูอีกประการหนึ่งนะครับแนวความคิดเกี่ยวกับปฏิฐานนิยมหรือ positivism เนี่ยมีลักษณะสำคัญอีกประการก็คือการคิดค้นในระดับโลกทางวิทยาศาสตร์นะครับเป็นเรื่องของการนำเอาวิธีการอย่างหนึ่งนะฮะก็คือการวิเคราะห์เชิงตรรกะวิทยาหรือ logical analysis มาใช้ในกระบวนการค้นคว้าในการแสวงหาความรู้หรือความจริงในทางรัฐศาสตร์หรือนำมาใช้อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมหรือทางการเมืองนะครับก็คือแนวคิดที่เป็นความเป็น logic นั่นเองนะครับก็คือมีความคิดว่าเหตุเกิดจากเขาเรียกว่าผลอย่างหนึ่งเกิดจากสาเหตุอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับภายหลังการก่อตัวขึ้นนะครับของแนวคิดปฏิฐานนิยมเชิงตรรกะวิทยาในปีคศ 1920 เนี่ยมีแนวคิดที่สะท้อนให้เห็นถึงทัศนะบางอย่าง และวิธีการมองปัญหานะครับของแนวคิดปฏิฐานนิยมเนี่ยอยู่ 6 ประการนะครับ ประการแรกนะครับคืออะไรนะฮะเป็นเน้นการพิสูจน์ทฤษฎีที่ดีในแบบทัศนะปฏิฐานนิยมเนี่ยจะต้องระบุถึงสิ่งที่ทำได้สังเกตได้ และสามารถชี้ลงไปได้ว่าทฤษฎีนั้นเนี่ยสอดคล้องหรือขัดแย้งกับหลักฐานที่สังเกตเห็น ถ้าอาจารย์สรุปง่ายๆเลยก็คือสามารถตรวจสอบหรือพิสูจน์ได้นะฮะก็คือแนวความคิดเชิงปฏิฐานนิยมเนี่ยเปิดพื้นที่กว้างให้สำหรับการตรวจสอบและพิสูจน์ความรู้ได้นะไม่มีความรู้ใดที่เราไม่สามารถตรวจสอบหรือพิสูจน์ได้ในเชิงปฏิฐานนิยม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นแนวความคิดที่เป็นสมัยใหม่ขึ้นมาใช่ไหมฮะก็คือเปิดกว้างถูกต้องไหมฮะจากเมื่อก่อนที่อาจารย์บอกว่าแนวความคิดหรือองค์ความรู้พัฒนาในการวิเคราะห์ทางรัฐศาสตร์เนี่ยในช่วงคริสตศตวรรษที่8ถึง11 หรือในช่วงยุคกลางนะฮะก็จะไม่ค่อยมีการพัฒนาความรู้สักเท่าไหร่แต่เมื่อมีการนำแนวความคิดหรือว่าแนวพื้นฐานในการนำความรู้แบบวิทยาศาสตร์มาใช้เนี่ยกลับเปิดพื้นที่ให้สามารถตรวจสอบหรือพิสูจน์ความรู้นั้นได้นั่นเองนะครับมาดูประการต่อมานะครับประการที่ 2 ก็คือความรู้ที่แท้จริงเกิดจากการสังเกตโดยอาศัยประสาทสัมผัสนะครับก็คือผัสสะทั้ง 5 ของเรานะครับผัสสะทั้ง 5 ของเราคืออะไรก็คือรูปรสกลิ่นเสียงถูกไหมฮะเราอาจารย์มองเห็นตาอาจารย์มองเห็นนักศึกษาถูกไหมฮะนักศึกษามองเห็นอาจารย์นะครับนักศึกษากินข้าวได้รสชาติแบบนี้ถูกต้องไหมฮะนักศึกษาสัมผัสลมนักศึกษามีความรู้สึกเกิดขึ้นมาถูกต้องไหมฮะก็คือความรู้เนี่ยอาศัยจากการสังเกตโดยอะไรฮะประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเรานั่นเองนะครับรูปรสกลิ่นเสียงตาดูจมูกได้กลิ่นนะครับปากลิ้มรสนะครับผิวสัมผัสคืออันเนี้ยคือเรียกว่าจากการสังเกตโดยอาศัยประสาทสัมผัสนะครับมาดูประการที่ 3 กันบ้างนะครับประการที่ 3 ก็คือว่าความสัมพันธ์ระหว่างเชิงเหตุกับผลนะครับเป็นเรื่องของความเชื่อมโยงระหว่างเหตุการณ์อย่างสม่ำเสมอนะครับหรือคงเส้นคงวาเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก่อนนะฮะเหตุการณ์ A เกิดขึ้นก่อนนะครับและมีเหตุการณ์ B เกิดขึ้นมาซ้ำๆๆๆๆตามมาเสมอนะครับในเชิงแนวความคิดแบบนักคิดแบบปฏิฐานนิยมเนี่ยอาจสรุปได้ว่าเหตุการณ์แรกหรือเหตุการณ์ A เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์หลังหรือเหตุการณ์ B ขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในประการต่อมานะครับการรู้ว่าปัจจัยและปรากฏการณ์ดังกล่าวเชื่อมโยงกันอย่างสม่ำเสมอ ก็สามารถที่จะสรุปความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลของเหตุการณ์นั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นการอธิบายปรากฏการณ์แบบนี้นะครับมักจึงไม่ระบุถึงกลไกหรือกระบวนการปัจจัยต่างๆ ที่ก่อให้เกิดปรากฏการณ์นั้นขึ้น อันนี้น่าสนใจมากที่เขาบอกว่าการอธิบายปรากฏการณ์แบบนี้มักจะไม่ระบุถึงกลไกนะครับหรือกระบวนการหรือปัจจัยต่างๆ ที่ก่อให้เกิดปรากฏการณ์นั้นขึ้น เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าความเป็นจริงเนี่ยเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราสัมผัสได้ถูกไหมฮะเราไม่ได้คิดเชื่อมโยงไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรือปรากฏขึ้นในลักษณะความเป็นจริงนะมีกระบวนการคิดหรือ อะไรฮะกระบวนการต่างๆที่ก่อให้เกิดความจริงที่แสดงอยู่ตรงหน้าเรานั้นเกิดขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยสำคัญอีกปัจจัยนึงครับอีกปัจจัยต่อมาคือในแนวความคิดเชิงปฏิฐานนิยมเนี่ยจะไม่ยอมรับสิ่งที่ระบุไว้ในทฤษฎีแต่ยังไม่สามารถสังเกตได้ก็คืออย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะครับสภาพความเป็นจริง A บางอย่างเนี่ยเราเห็นว่ามันคือ A ก็คือก้อนกำปั้นของอาจารย์ใช่ไหมครับแต่ก่อนที่จะเกิดก้อนกำปั้นที่อาจารย์ชูให้พวกเราเห็นเนี่ยเกิดจากสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของอาจารย์นะฮะบังคับให้อาจารย์เนี่ยยกมือขึ้นมาแล้วก็กำหมัดแบบนี้ให้พวกเราเห็นถูกไหมฮะในเชิงความคิดแนวปฏิฐานนิยมเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกว่ากำปั้นที่เราเห็นเนี่ยเกิดจากความคิดของอาจารย์หรือความต้องการที่อาจารย์อยากจะยกมือขึ้นมาแต่แค่บอกว่ากำปั้นนี้มีลักษณะเป็นแบบนี้เท่านั้นเองนี่พวกเราพอจะนึกภาพออกไหมครับมาดูกันในประการสุดท้ายนะครับประการสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าการต่อต้านการนำสิ่งที่อยู่นอกเหนือหรือไม่อาจอธิบายได้ในเชิงกายภาพนะฮะมาใช้ในการศึกษาปรากฏการณ์ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมีประโยชน์ต่อการศึกษาวิเคราะห์มากน้อยเพียงใดก็ตามนะครับก็คือยังไงฮะก็คือวิทยาศาสตร์เนี่ยเรียกว่าต่อต้านแนวความคิดที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ในเชิงกายภาพนั่นเองนะครับก็คืออะไรที่เราไม่สามารถเห็นหรือปรากฏได้จริงหรือมีอยู่จริงเนี่ยเราจะไม่นับสิ่งนั้นว่าเป็นความรู้เช่นกันนะครับในการอธิบายในทางรัฐศาสตร์หรืออธิบายในเชิงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมแนวคิดเชิงปฏิฐานนิยมเนี่ยจึงมีพื้นฐาน6ประการที่อาจารย์สรุปให้พวกเราได้ดังนี้นะครับ